ถ้าคุณเคยตามสูตร แต่ไม่เคยรู้ว่าเขาคิดกันยังไง คลิปนี้คือคำตอบครับ วันนี้ผมไม่แจกมั่ว ไม่ท่องจำ แต่จะคำนวณให้ดูสดๆ นี่คือสูตรเด่น สาม ตัวที่เดินต่อเนื่องมาแล้ว สิบสาม งวด ทุกขั้นคิดได้ด้วยมือ คุณเห็นกระบวนการทั้งหมด ดูให้จบ เพราะท้ายคลิป ผมจะจับ สอง ตัวบนล่างจากโครงเลขเดียวกัน แบบที่เอาไปใช้ต่อได้ทันทีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้าน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ เล่นพอดี ไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปัง รวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับงวดที่แล้วคนหมุนไม่แม่นนะครับ ให้หกเก้ามันออกแปดเก้าให้หกเจ็ดมันออกเจ็ดเจ็ดนะครับและสำหรับใครที่คาดหวังว่าเลขจะถูกทุกงวดและน้อยชุดนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันเยอะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ผมก็บอกไปแล้วให้ทุกคนเลือกเอาเองนะครับและก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ถ้าหากผมรู้ว่าเลขออกอะไรผมไม่บอกนะครับผมจะไว้ซื้อเองรวยคนเดียวนะครับเข้าใจตรงกันใช่ไหมครับและใครที่ชอบคอมเมนต์ด่านะครับถ้าช่องนี้ไม่มีอะไรดีคงไม่เข้ามาดูเนาะสำหรับใครที่เก่งแล้วนะครับ และคาดหวังเลขแม่นๆเลขน้อยชุดนะครับแนะนำให้รีบกดออกไปเลยนะครับไม่ต้องเข้าไปดูให้เสียเวลานะครับใครที่เก่งแล้วก็ไปทำเอาเองนะครับไปจุดธูปทำอะไรก็แล้วแต่เรื่องของเวลาผมให้ถูกก็ไม่เห็นมีใครเลี้ยงข้าวอ่าเวลางวดไหนไม่ถูกก็เข้ามาคอมเมนต์ด่านะครับดูด่าครับ ทำให้ลำบากเม้นขอบคุณได้นะครับตามมารยาทผู้ชมที่ดีนะครับ อ่ะไม่เสียเวลานะครับเราไปดูใบต่อไปนะครับ เรามาเริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นเด่นบนล่างนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ เลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับ เลขมันมีสิบตัวทุกงวดนะครับ ผมก็ผมก็ดูคะแนนการชนมาให้นะครับ ก็แบ่งให้เป็นสามกลุ่มทุกงวดนะครับ ซ้ายมือกลุ่มที่หนึ่ง สอง หก หนึ่ง นะครับ กลุ่มที่สองตรงกลางสี่ตัวนะครับ ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ และขวามือกลุ่มที่สาม สาม แปด เก้า นะครับ ผมก็จะนำไปเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ ซึ่งในงวดนี้นะครับ ผมจะสอนสูตรใหม่นะครับ เดินมาแล้ว สิบสาม งวดนะครับ ส่วนสูตรเก่าก็ใครจะใช้ก็ใช้นะครับ เราไปคำนวณพร้อมกันเลยนะครับ เรามาต่อกับลาวพัฒนาสูตรคำนวณมือนะครับ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม หกเก้า นะครับ และนี่คือผลรางวัลงวดล่าสุดนะครับ เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะครับ เรามาคำนวณพร้อมกันเลยให้สังเกตลูกศรสีแดงนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ก็นำหลักร้อยมาตั้งก็คือเลขเจ็ดนะครับ แล้วบวกเจ็ดคงที่นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลขเจ็ดคงที่เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ จะได้ไม่ปนกับหลักอื่น เริ่มบวกกันเลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ นำหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับ แล้วบวกหนึ่งนะครับ เป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ เด่นสี่ ห้า หกนะครับ พูดง่ายๆก็เดินหน้าหรือเพิ่มแต้มนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ผมเรียกว่าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมจะนำเลขโปรแกรมนะครับ มาเทียบชนนะครับ และนี่คือ เลขจากโปรแกรมนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ มันเป็นเลขชนนะครับ ฉะนั้นจะเห็นทั้งสิบตัวนะครับ ผมก็แบ่งให้เป็นสามกลุ่มทุกงวดนะครับ ตรงกลางนะครับ เป็นกลุ่มที่สองนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับ ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ นะครับ ผมก็นำมาเทียบชนกับสูตรคำนวณมือนะครับ สี่ ห้า หก มันชนสองตัวนะครับ สี่ กับห้า ก็นำสี่กับห้าไปตั้งนะครับ แล้วก็จับกับซ้ายขวาของเลขโปรแกรม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เริ่มจากเลขสี่นะครับ จับกับซ้ายมือของเลขโปรแกรม สอง หก หนึ่ง นะครับ เป็น สี่ สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง นะครับ และขวามือ สาม แปด เก้า ก็เป็น สี่ สาม สี่ แปด สี่ เก้า ต่อไปเลขห้านะครับ ตัวชนเลขห้า ก็จับเหมือนกันนะครับ เพราะว่า สี่ ห้า มันอยู่ตรงกลางของเลขโปรแกรม ก็จับซ้ายขวา เป็น ห้า สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า เก้า อ่า อ่ะจับแค่นี้พอเนาะจับแค่นี้พอนะครับ คนยิ่งชอบเข้ามาด่าอยู่ว่าเลขเยอะยังไม่ถูกอีก แนะนำให้ไปจุดธูปนะครับหรือไปทำ อ่าทวนให้ทีนึงนะครับ อ่าตรงกลางของเลขโปรแกรมนะครับ ในสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับห้า สี่ เจ็ด ศูนย์นำมาเทียบกับสูตรคำนวณมือสี่ ห้า หก มันชนสี่กับห้านะครับก็จับซ้ายขวานะครับ เป็นสี่ สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง สี่ สาม สิบแปด สี่ เก้านะครับ ห้า สอง ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า แปด ห้า เก้านะครับ อ่าทีนี้สูตรลึกลับงวดที่แล้วมันหลุดนะครับ งวดที่แล้วมันได้อะไรนะศูนย์สี่หรือเปล่า จำไม่ได้นะครับ อ่ามันหลุดนะครับ ในงวดนี้มันเด่น หกและเก้านะครับ มันเด่นหกและเก้าผมก็จะนำมาตัดหรือ เรียกว่าเน้นก็ได้นะครับนี่ ที่มีเลขหกนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีแดงให้เลยนะครับ ตัวเน้นนะครับ อ่านี่เลขเก้านะครับ คู่ไหนที่ติดหกติดเก้านะครับ นี่ก็ห้าหกนะครับ อ่านี่ก็ห้าเก้านะครับ <coughs> อ่ารู้เรื่องเนาะ ตัวสีแดงคือตัวเน้นนะครับสี่ หก ห้า หก เก้า ห้า เก้านะครับ ส่วนสีดำก็ทำเป็นเลขรองนะครับคู่ไหนที่เป็นสีดำนะครับ ก็ทำเป็นเลขรองนะครับ ตัวเน้นสีแดงคู่สีแดงนะครับตัวเน้นคู่สีแดง โอเคเข้าใจตรงกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับให้เป็นแนวทางตัดสินใจเท่านั้นนะครับ สอนก็สอนฟรีเนาะ ดูก็ดูฟรีนะครับ ไม่ถูกใจก็ ควรจะเลื่อนผ่านตั้งแต่แรกนะครับ เลขผมมันเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ใครอยากได้เลขน้อยชุดก็ไปขูดต้นไม้นะครับแล้วทาแป้งหรือไม่ก็จุดธูปเอานะครับ หรือไม่ก็ไปขอหมาขอแมวนะครับอยากได้น้อยตัวนะครับ ให้ทำแบบนั้นได้นะครับ ใครเก่งแล้วก็ไปคำนวณเอาเองนะครับเวลาให้เลขผิดก็เข้ามาด่ากันจัง เวลาเลขถูกก็ไม่เห็นมีใครเลี้ยงข้าวเลี้ยงกาแฟเลย ถ้าช่องนี้ไม่มีอะไรดีคงไม่มีใครเข้ามาดูเนาะ และก็ไม่เข้ามาดูนะครับแสดงว่ามีอะไรดีจึงเข้ามาดูนะครับ อ่านี่นะครับทั้งหมดนี้นะครับตรงกับบนล่างนะครับ ให้เน้นคู่ที่เป็นสีแดงนะครับ เน้นคู่ที่เป็นสีแดง อ่าเห็นไหมครับคู่ไหนที่เป็นสีแดง ให้เน้นคู่นั้นนะครับ ส่วนคู่ที่เป็นสีดำก็แต่ทำเป็นคู่รองนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับตามที่บอกนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้าคาดหวังว่าเลขจะถูกทุกงวด เชิญนะครับเชิญไปทางอื่นนะครับ ถ้าผมรู้ขนาดนั้นผมไม่บอกนะครับ อ่าท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือน แล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ